รวมญาติ เหมือนญาติแห่งตน เราระลึกนึกถึงญาติแห่งตนที่ลาลับจากโลกนี้คือธาตุทั้งหลายเปลี่ยนแปลง แปลงกลับไปสู่สภาพเดิม ผู้เป็นมารดา ได้ลาลับจากโลกนี้ไปสู่ปฐพีธาตุธาตุเดิม แล้วก็มีการเอา กระดูก บรรจุไว้เพื่อเป็น ปูชนียบุคคลบุคคลที่ควรเคารพนับถือบูชาคือเจดียสถาน เอาไว้สำหรับระลึกนึกถึง คำว่าระลึกนึกถึงณที่นี้ก็คือระลึกถึงเมตตาธรรมเลย เมตตาธรรมที่มารดาบิดาทำให้แก่ตนเหมือนยอดเจดีย์ที่แหลม เมตตาแสดงออกจากน้ำใจของท่านเราก็แสดงความกตัญญูคุณเคารพรักนับถือท่าน ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรา ไม่มีเราก็ไม่มีเมียเราไม่มีลูกเราไม่มีสมบัติของเราเบื้องสวนไร่นาบ้านเรือนรถไม่มี เพราะมีท่านจึงมีเรา ก็ระลึกนึกถึง คนเราขาดความระลึกนึกถึงอย่างนี้แล้ว จิตจะไม่มีอะไรเลยคือไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจ ใจแห้งใจแล้งใจร้อนใจทุรนทุราย แต่ถ้ามีแล้ว ก็จะเกิดความอุ่นใจเย็นใจชื่นใจเบาใจสุขใจปลื้มใจ ปีติในใจ คราวนี้มารดาบิดาดีอย่างไรบุตรถึงต้องกตัญญูรู้คุณพระศาสดากล่าวว่ามารดาเป็นพรหมของบุตร มารดาเป็นอาหริยบุคคลบุคคลที่บุตรควรเคารพสักการะนับถือบูชา มารดาเป็นอรหันต์ประจำตระกูล มารดาบิดาเป็นอรหันต์ประจำตระกูลเพราะนั้นบุตร จะต้องเคารพรักนับถือ บูชาท่าน เมื่อมีชีวิตอยู่ ทำงานแทนหูแทนตาต่างหูทางตาเมื่อท่านแก่เฒ่าแล้ว แทนท่าน พร้อมจะรับมรดกทั้งร่างกายและจิตใจทั้งคุณธรรมแทนท่าน มีชีวิตอยู่ทำให้ท่านไม่บไม่หนักใจให้เบาใจให้อุ่นใจให้เย็นใจให้ชื่นใจ เมื่อลาลับจากโลกนี้แล้วทำบุญกุศลให้กับท่าน อันนี้คือ บุตรที่ดี ที่ว่าเป็นพรหมของบุตรหมายถึงนั้นเป็นผู้ที่มีความรักความเมตตาสม่ำเสมอในบุตร พรหมต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราจะเห็นพรหม ที่เขาทำรูปปั้นไว้ที่ราชประสงค์ พรหมสี่หน้า หน้าแรกคือหน้าเมตตาหน้าสองหน้ากรุณาหน้าสามหน้ามุทิตาหน้าสี่หน้าอุเบกขา มารดาบิดามีเมตตาต่อบุตร เมตตาปราณีหวังจะให้เจ้าได้มีความสุข แม่เจ็บเมื่อคลอดเจ้าออกมา แต่เมื่อเห็นเจ้าเสียงร้องของเจ้าแล้วความเจ็บปวดหายไป อยากจะดูที่ลูกฉันหญิงหรือชาย แม่เสี่ยงตายคลอดลูกแต่ละคนบางคนตายไปทั้งลูกทั้งแม่เลิกตายแต่แม่รอดลูก แม่จึงผู้ที่เสี่ยง เกิดมาแล้วก็ยังปกป้องผองภัย หาอาหารการบริโภคขบฉัน เต้านมของแม่ไม่เคยให้ใครดูแต่ลูกจะได้ไปดูเป็นคนแรกดูเป็นคนแรก ถ้าสังคมแม่ก็อายแต่สำหรับลูกแม่แล้วแม่ให้ดูเสมอ เพราะฉะนั้นอกนั้นคืออกของ พระพรหม พระพรหมคือผู้ที่ปกป้องของเกศาบุตร เมตตาสิ่งนี้ไม่ใช่เมตตาเพียงแต่เจ้าคนที่เจ้ารัก เจ้ามีลูกมีเมียแม่ก็พลอยรักไปด้วยเจ้ามีผัวแม่ก็พลอยรักไปด้วย เจ้ามีสมบัติแม่ก็พลอยรักไปด้วยเจ้ามีบ้านมีรถแม่ก็พลอยรักไปด้วยปลื้มใจไปด้วย คำว่าเมตตานี้แผ่ไปหมด แม้หมาของเจ้าเจ้าเลี้ยงไว้แม่ก็ต้องไปให้อาหารมันด้วย ถ้ามี ก็แปลว่าแผ่ไปหมด ทั้งลูกเต้าตัวเจ้าเมียเจ้าสมบัติของเจ้า นี่เมตตากว้างใหญ่ไพศาลในนี้กรุณาคิดจะช่วยชายจะพ้นทุกข์ กรุณาปราณี คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์เห็นเจ้าทุกข์เพราะไม่มีการศึกษาก็ เป็นบันไดให้เจ้าเหยียบ ขึ้นหลังไป ขึ้นหลังอย่างไรแม่ยอม ก้มก้มเงยเงยเพื่อจะได้เงินไปส่งเสียให้ลูกตัวได้ศึกษาเล่าเรียน ยอมเก็บหอมรอมริบยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อให้ลูกได้เป็น ตัวเองเป็นบันไดให้ลูกได้เหยียบหลังขึ้นไปสู่ที่สูง เหนื่อยยากลำบากยอมเพื่อให้เขาสูงกว่าตัว ตัวเองทุกข์เอาเป็นบันไดให้เขาเหยียบนี่คือ กรุณาคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ได้ดีมีความสุขแล้วก็ยังมีมุทิตาพลอยยินดีอีกเมื่อเขาได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้ความสุขได้ความสำเร็จ ไม่มีใครปลื้มใจเท่ากับคนแรก มารดาบิดามีความปลื้มใจมุทิตาพลอยยินดีคนอื่นมีแต่ริษยา แม่ไม่เคยมีริษยาต่อลูกพ่อไม่เคยมีริษยาต่อลูกมีแต่ มุทิตาในโลกจะมีแต่ตัวแดดแดด แดดแดดก็คืออิจฉาริษยา อยู่ด้วยกันอิจฉาริษยากันขนาดหมาอยู่ด้วยกันมันยังอิจฉากัน แต่สำหรับหัวใจของมารดาไม่มี ไม่มีตัวแดดแดดเข้าผสมในใจ คือไม่มีริษยา มีแต่มุทิตาพรอยินดีเมื่อเจ้าได้ดีมีความสุข เจ้าได้ลาภได้ยศสรรเสริญว่าปลอยปลื้มเขาไปด้วย ทั้งนั้นที่ตัวเหนื่อยเกือบสายตัวแทบขาดแต่ก็แต่งเนื้อแต่งตัวไม่รับปริญญา วันที่เราเหนื่อยแสนเหนื่อย วันนั้นลืมหมดเพียงใบใบเดียวที่ปลอบโยนจิตใจ ให้วิญญาณนั้นปลื้มปิ่ม ก็คือ ใบปริญญา ปริญญาจริงๆไม่ใช่ใบใบนั้นแต่คือการกระทำที่เขา ทรงธรรม ครองตนเป็นธรรมครองงานเป็นธรรมครองคนเป็นธรรม แต่ถ้าเขาครองตัวไม่เป็นธรรมครองงานไม่เป็นธรรมครองคนไม่เป็นธรรม วันนั้นเป็นวันที่แม่เสียหน้าพ่อเสียหน้าที่สุด วันที่มีมุทิตาพลอยยินดี ก็คือวันที่มีความสำเร็จของเขา วันนั้นเราสังเกตด้วยรอยยิ้ม เปื้อนจนกินข้าวไม่ลง ลูก ได้ทำอะไรให้สำเร็จไม่ว่าจะบวชไม่ว่าจะแต่งงานมีบ้านมีรถ วันที่พ่อแม่ปลื้มใจที่สุดคือวันที่เจ้าได้สิ่งนั้นนั่นคือมุทิตาพลอยยินดีในเพื่อนๆก็อาจจะมีริษยา ในญาติก็อาจจะมีริษยาแต่สำหรับพ่อแม่แล้วมีแต่มุทิตาพลอยยินดี นี่คือหน้าของพรหมหน้าที่สามเนี่ยหน้าที่สองคือกรุณาหน้าแรกเมตตาหน้าสองกรุณาหน้าที่สามมุทิตาหน้าที่สี่ วางใจได้เมื่อเจ้าได้ดีมีความสุข เจ้าได้อะไรแล้ว เจ้าจะกลับมาให้ก็ตามไม่ให้ก็ตาม แต่ <coughs> วางใจ ใจเป็นกลางสม่ำเสมอในบุตรทุกคน รักเสมอต้นเสมอปลายในทุกคนให้อภัยเสมอต้นเสมอปลายทุกคนคนอื่นเขาไม่ต้องการเจ้าแล้วเขาทิ้งเจ้า เจ้าหอบลูกหอบหลานมาอยู่กับแม่ก็ยังได้ ผู้ชายอื่นหลอกเจ้า ผู้หญิงอื่นหลอกเจ้า กลับมาสู่แม่ แม่ใส่ตะกร้าล้างน้ำเอาเสมอ นั่นคืออุเบกขาวางใจเป็นกลางเสมอ ไม่มีเรื่องที่รักมักที่ชัง วางสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย ความรักเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยมีจืดจาง น้ำทะเลมันยังมีขึ้นมีลงแต่น้ำใจท่านเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ต้นจนตายไป อันนี้แหละที่เราจะต้อง นึกถึงอยู่ประจำ <coughs> ว่าท่านมีอะไรให้เราแล้วเรามีอะไรที่จะตอบแทนคุณท่านบางที ท่านจากไปโดยเรายังตอบแทนไม่ เต็มอิ่มเต็มใจ ไปซะก่อน เรายังไม่เคยได้ตอบแทนอะไรเลยเพราะมัวแต่เมาลาภเมายศเมาสรรเสริญเมาชีวิตเมาวัย เลยไม่ได้ตอบแทนอะไรก็มาเสียใจทีหลังลูกบางคนมาเสียใจทีหลังว่าไม่ได้ตอบแทนอะไรท่านเท่าที่ควร อันนี้ก็น่าเสียใจ มีอยู่เขาไม่ได้เห็นคุณ เมื่อจากไป เขาจึงนึกถึงคุณเมื่อเขาเป็นพ่อเป็นแม่แล้วจะนึกออก ยังไม่เป็นพ่อแม่คนนึกไม่ออก ว่าแม่พ่อมีน้ำใจอย่างไร เมื่อเขาเป็นพ่อคนแม่คนแล้วจะมีแต่ให้กับให้ ถ้าได้รับตอบแทนมั่งความอิ่มเอมปลื้มปิ่มในใจก็จะเกิดขึ้น ในปากบางทีก็พูดไปอย่างนั้นน่ะเอะอะมะเถิงโวยวายบ่นจุกจิกจู้จี้จุนจ้าน แต่เมื่อเขาได้สำเร็จประโยชน์อะไร มีความภูมิใจอิ่มใจเย็นใจนี่คือน้ำใจของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีคือแผ่นดินรับได้ทั้งของดีของเลวอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายการกราบไหว้เจ้าโลกรับได้หมด รับได้ทั้งลูกดีและลูกเลว เพราะนั้นน้ำใจของนั่นจึงเหมือนกับพระแม่ธรณีบางทีเรียกว่าแม่ธรณี บางทีก็เรียกว่าท้องฟ้ามหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาล ท้องฟ้ามหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลลูกได้แหวกว่ายไปในน้ำวารีคือธรรม น้ำเมตตาธรรมนั่นแหละแหวกว่ายไปในน้ำธรรมให้ไม่จบไม่สิ้นให้ไม่หมดไม่สิ้นให้ไม่สิ้นไม่เปลืองให้แล้วไม่ต้องการ ไม่ต้องการดอกผลไม่ได้คิดดอกคิดผล ไม่ทวงด้วยเป็นเจ้าหนี้ที่ให้แล้วให้เลย ไม่ทวง มารดาบิดาเป็นผู้ที่ให้ไม่ทวงเอาเพราะถ้าให้คนอื่นยืมร้อยสองร้อยเรียงทวงเอาพันสองพันละทวงเอาแต่ให้บุตรเป็นแสนเป็นล้านไม่เคยทวง ให้ทั้งชีวิตก็ไม่เคยทวงเอา ดอกผลเขาจะส่งเสียก็ตามไม่ส่งเสียก็ตามเขาให้ก็ตามไม่ให้ก็ตาม กับยินดีพอใจจะให้กับให้ บริสุทธิ์ แต่ถ้าเขาได้มีเสียหายไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ยังต้องเอาเงินไปอุดไปอัดไปยัดไปประกัน เพราะกลัวเขา จะติดคุกติดตารางจะเสียศีลเสียธรรมจะเสีย ชีวิตอิสรภาพอยู่ในคุกในตารางต้องขายบ้านขายไร่ขายนาขายเรือกขายสวนมีเงินมีทองไหลก็เอาไปประกันก็ออกมา ยิ่งถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าอยู่โรงพยาบาลยิ่งแล้วเลย ทั้งชีวิตให้หมดนอนเฝ้านั่งเฝ้าเพื่อน เพื่อนเต็มเป็นฝูงๆไม่มีใครดูแต่สองคนที่ไปคอยเฝ้าอยู่ ข้างเตียงก็คือเขา ห่วงที่สุด เมตตาที่สุด ไม่เคยเจือจางจากไปอันนี้คือพระพรหม พระอรหันต์ ก็คือสม่ำเสมอพระอรหันต์เป็นผู้เสมอต้นเสมอปลาย ไม่ไม่เรื่องที่รักมักที่ชังจะมีบุตรกี่คนแม่เสมอต้นเสมอปลายเหมือนตะไพดูเด็ก อาม่าเก็บไว้ห่วงมากห่วงตะไพมากกว่าคนอื่น เพราะอะไรอาม่าถึงห่วงตะไพมากคนอื่นตะไพมันพึ่งตัวเองไม่ได้มันไม่มีงานทำไม่มีครอบครัวไม่มีอะไร เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ให้ เพราะอะไร คนที่พึ่งตัวเองไม่ได้แม่จะห่วงมากกว่าคนที่พึ่งตัวเองได้เหมือนกับแม่มังดูดูว่าทำไมคนคนนั้นเขาได้ดีมีความสุขแล้วเหมือนจะไม่ค่อยสนใจไม่ใช่ เบาใจได้แล้วเมื่อเขาถึงฝั่งถึงฝาแห่งความสำเร็จถึงฝั่งฝาแห่งความสำเร็จแล้วก็เบาใจแต่คนไหนที่มันยังลอยคอพุกป่องพุกป่องอยู่ในทะเล ผู้มีเมตตา ก็จะห่วงมากเอาห่วงยางโยนเข้าไป เอาท่อนไม้โยนเข้าไปให้เขาเกาะ และตัวไถ่เขาเกาะ ห่วงมาก แต่ตอนอยู่เหมือนกับว่าชัง อภัยก็มาร้องไห้เมื่อตอนสุดท้าย เพราะบางทีก็ลืม อยู่แล้วก็ลืมไป แสดงความเป็นใหญ่กลางขึ้นมา บางทีก็ทำให้ท่านเสียใจมาก แต่สำหรับใจแล้วเนี่ย มีแต่ให้กับให้ ไม่มีเครียดไม่มีครึ่งไม่มีเคือง เคืองแล้วก็หายเร็ว หมดเร็ว แต่คนอื่นโกรธห้าร้อยชาติก็ยังไม่ดีด้วยแต่สำหรับบุตรแล้ว คิดแป๊บนึงก็จบละให้อภัยเสมอ น้ำใจของท่านยังเป็นผู้ที่ให้อภัยอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาคราวนี้เราจะตอบแทนอย่างไรวิธีตอบแทนท่าน ก็คือทำตัวให้เหมาะแก่การดำรงวงตระกูล หน่อแนววงตระกูลอย่างไรถึงจะดี อย่าทำให้หน่อแนวเสียเสียชื่อเสียเสียง อย่าเสียเรื่อง อย่าเสีย ในเรื่องเสียคือ ทำให้เสียคือผิด ผิดอะไรผิดกฎ ผิดกฎหมายบ้านเมืองผิดกฎประเพณีผิดกฎของสังคมผิดอะไรนั่น คือผิดนั่นแหละคือทำให้เสีย หน่อแนวเสียวงตระกูลเสียแปลว่าไม่ดำรงวงตระกูลให้เหมาะสม ถ้าดำรงวงตระกูลเหมาะสมเมื่อไหร่คนคนนั้นเรียกกตัญญู กตัญญูก็คือง่ายนิดเดียว อย่าทำตัวคือเป็นสมบัติของท่านไปทำเลว ถ้าสมบัติของท่านไปทำดีเมื่อไหร่ ท่านก็ภูมิใจว่าบุตรของเราได้ดำรงวงตระกูลแล้วเหมาะสมแล้ว เขาเป็นบุคคลที่คนอื่นพึ่งพาอาศัยได้แล้ว ถ้าอย่างนี้ก็เบาใจ ชื่นใจอิ่มใจเย็นใจภูมิใจในเขา คราวนี้เมื่อลาลับจากโลกนี้ไปแล้วก็ว่าธาตุของท่านกลับไปสู่ที่เดิม แม้แต่กตัญญูสูงสุดก็ยังมีส่วนหนึ่งเลยที่จะต้องกลับไปสู่ที่เดิม ไม่ว่าใครทั้งหมดมาอยู่ในโลกนี้หาทรัพย์ในโลกไว้ หาบ้านหารถหาลูกหาเมียหาบ้านหาเงินหาทองหาข้าวหาของหาอะไรทั้งหมดแต่ในสุด อาม่าไปผู้เดียว ชวนตะคิดไปตะคิดก็ยังไม่ไป ชวนหมอไปก็ไม่ไปชวนตะอ้วนก็ไม่ไปชวนพี่ใหญ่ไปก็ไม่ไปชวนตะไพไปก็ไม่ไป ต้องเดินทางผู้เดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย มีบุญกับบาปเป็นเพื่อนสองเท่านั้น ในวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดอีก สมบัติในโลกต้องทิ้งไว้หมดเลย สมบัติเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวต้องทิ้งไว้หมดเสื้อผ้าอาภรณ์ทิ้งไว้หมด ถ้วยโถโอชามที่รักที่ชอบใจทิ้งหมด แม้แต่กระดูกกระเดี่ยวเนื้อหนังก็ยังทิ้งหมด และอะไรเป็นของท่าน เขาสอนเรา อาม่าเกิดมาเพื่อสอนเรามีครั้งหนึ่งไปเออไปเชียงใหม่ไปแถวไอ้ไปดอยเต่า ตอนนั้นน้ำมันแห้งมากเราชี้ให้จะคิดดูคิดแกดูดู เขาเผาป่าไปที่ข้างทางควันมันตลบไปหมดเลย ถ้าอาม่าตายแล้วคิดว่า ควันตรงไหนเป็นอาม่าแต่คิดจะไปตามที่ไหน คิดงง มีวันหนึ่งไปไปไอ้ปากช่องกับแต่คิดคิด ตั้งตัวไปกัน ไปเยี่ยมอาม่ากันไปไปไหมคิดไป และอาม่าอยู่ที่ไหนอาจจะคิดถึงจะไปตาม แล้วไปตามเสร็จแล้วว่าจำอาม่าได้หรือ และอาม่าจะจำมันคิดได้ไหมเกิดอาม่าไปเข้าครันเขามีแม่แล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในครันแม่แล้วเนี่ย ตายปุ๊บเกิดปั๊บ ไปอยู่ในครันคนแล้วเนี่ย คิดจะเข้าไปมุดเข้าไปสะกิดสะกิดอาม่าอาม่าคิดมาเยี่ยม และอาม่าจะรู้เลยว่าคิดเป็นลูกอะ แล้วจะไปเยี่ยมกันยังไงวะเนี่ย แล้วไปตรงไหนล่ะที่จะไปเจอท่าน แล้วอาม่าจะจำมันคิดได้ไหม เมื่อจำไม่ได้ไม่ต้องไปหรอกคิดเพราะอาม่าเขาจำเราไม่ได้เราก็จำอาม่าไม่ได้ไม่ต้องไปหรอกคิดว่า ทำไมถึงพูดอย่างนั้นคือพูดให้รู้จักคิด ว่าเมื่อจากโลกเป็นบทบาทหนึ่งเท่านั้นเองที่มาเจอกันพอจบฉากนี้ก็จบ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหลือในใจเราก็คือ บุญคุณที่เขาให้เรา ยังเหลืออยู่ แต่ฉากของชีวิตจบไปแล้ว ไม่มีทางมาเจอกันอีกแล้ว โอกาสที่เจอในวัฏสงสารถึงเจอก็จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นแม่ลูกนะมันจบแล้ว หนังแต่เรื่องมันจบจบจบเป็นฉากๆไปแต่หนังมันก็คนเก่ายังแสดงอยู่ แต่ถ้าชีวิตไม่ใช่ จบเลยคือจบเลย ไปเจอก็จำไม่ได้ต้องเริ่มใหม่กันหมดเลยถ้ามีเวรมีภัยก็มีโทษมีทุกข์กันออกถ้ามีอุปการะคุณก็ถ้าเขาไปเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ เมตตาเป็นพิเศษผูกพันเป็นพิเศษรักเป็นพิเศษ นั่นคือเกิดเป็นแม่เป็นพ่อเป็นน้องเป็นเขา มนุษย์เกิดมาเพื่อมาแสดงบทหนึ่งเหมือนนักแสดง เหมือนละครเล่น จะใหญ่โตขนาดไหนเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นนายกเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีของเราบดีในที่สุดจบชีวิตหนึ่งก็คือจบในสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ต้องทิ้งหมด เหมือนรัชกาลที่เก้าเห็นไหม ท่านทิ้งหมด มงกุฎเพชร ที่ประดับ พระเศียรก็ต้องทิ้งหมดรองเท้าทองคำทิ้งหมด คทาอันงามก็ทิ้งหมด มีอะไรที่เป็นของท่าน และท่านมาหาอะไรกัน มายึดอะไรกันมาหวงมาห่วงอะไรกัน อาม่าเนื้อหนังที่มาก่อนนี่ตอนภาพเก่าๆเห็นไหมอาม่าเหมือน เพชรชลาชาวราชเห็นไหมแต่งตัวแบบนั้นทรงผมเขาแบบนั้นเคยเห็นภาพเขา ตอนหลังก็แก่ลงแก่ลงแก่ลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงเนื้อเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวช้ำเลือดช้ำหนอง ดำด่างตกกระแบบเนื้ออาจารย์ เสร็จแล้วก็ถูกเผาทิ้งเหลือแต่กระดูกนิดนึง นี่คือการเดินทางของชีวิตและชีวิตพวกท่านล่ะ ไม่ดูเขามั่งเหรอ มรดกอันนี้อาม่าให้ทุกคนแล้วมรดกคือร่างกายคนละหนึ่งก้อน ที่ลูกให้แล้วไอ้ที่แม่ให้แล้วลูกเป็นผู้รับมรดกนั้น และมรดกสิ่งหนึ่งที่พวกเจ้าจะต้องรับ คือ ความแก่ที่อาม่ามี เป็นมรดกลูกหลานทุกคนต้องรับความเจ็บไข้ที่อาม่ามีทุกคนต้องรับ ความตายที่อาม่ามีทุกคนต้องรับ มอบให้แล้วจะรับไม่รับแต่ เป็นมรดกที่ต้องรับเลยเป็นมูลมรดกเลย ทำพินัยกรรมไว้แล้วทุกคนต้องมีสิทธิ์หมดเท่ากันหมด เท่ากันหมด ไม่มีลำเอียงอาม่าให้เท่ากันเลย สูจะต้องแก่เจ็บตายเท่ากัน สูต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเท่ากัน อาม่าสอนเรา ท่านมาบอกมาสอนเราท่านมาแสดงบทบาทหนึ่งของชีวิตที่เกิดในโลกนี้ โลกนี้คือการมาแสดงบทหนึ่งบาทหนึ่งเท่านั้นเองในสุดก็ต้อง ไอสลัมมนาละลาละลาเข้าโลงเหมือนลิเก เหมือนละครมันต้องจบ ฉากชีวิตหนึ่งที่มนุษย์เกิดมาแล้วได้อะไรจากการเกิดในโลกนี้ สิ่งที่ติดตัวตามตนเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นคือ สติปัญญา ทรัพย์ บุตร ภรรยาสามีเงินทองข้าวของทิ้งหมด ของทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมดเราหาของทิ้งยศลาภสรรเสริญก็ต้องทิ้งไว้หมด เหมือนกับซากเราเคยเห็นซากสิ่งหนึ่งไหม ตอนจัดงานอาม่าเจ้าเคยเห็นไหม ดอกไม้ที่ประดับศพอาม่าเจ้ารู้ไหมอะไร ดอกไม้ประดับศพอาม่าก็คือลาภยศสรรเสริญที่ได้ แล้วเขาบูชาอีกไหม เห็นทิ้งหมดเลย ลาภยศสรรเสริญคือของที่ทิ้งไว้ในโลกนี้ประดับไว้แค่โลงศพเท่านั้นเอง โลงศพก็เหมือนเนื้อหนังแต่ละคนที่ว่าเต่งตึงในระยะเริ่มต้นแล้วก็ เหี่ยวโรย ดอกไม้เต่งตุมแหมหน้าพุทธรูปเราเห็นไหม เต่งตุมเบ่งบานแล้วก็ เหี่ยวโรย ตอนเรางามๆเราจะถืออย่างดีมาบูชาพระ แต่ตอนเดินออกไปที่เหี่ยวๆเราไม่ได้ถือแบบเราจะเหวี่ยงเหวี่ยงทิ้งไปเลยสาดเซเหระเลย มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ดูแล้วก็น้อมมาว่านี่ ท่านมาสอนเรา ท่านเป็นแม่แห่งธรรมที่มาสอนลูก แม่ธรรมคือแม่ดินน้ำแม่ลมแม่ไฟแม่ดินกลับไปสู่ดินแม่น้ำกลับไปสู่น้ำแม่ลมกลับไปสู่ลมแม่ไฟกลับไปสู่ไฟ แม่วิญญาณยังต้องสลายไป อากาศ เป็นของเดิมมาอาศัยอยู่ถ้าไม่มีอากาศว่างๆเนี่ยเราเดินไปเดินมาไม่ได้ มีช่องว่างเราถึงเดินไปเดินมาได้วิญญาณก็มาปฏิสนธิในนามรูป นามก็คือสัญญานามก็คือสังขารนามก็คือวิญญาณนามก็คือสุขเวทนาทุกเวทนา รูปก็คือรูปร่างกายต้องแตกสลายไป นามรูปก็ไปจับจองใหม่อีก ถ้ายังมีบุญมีบาปต่ออันนี้ท่านสอนเรา เรามาก็เชื่อมาดู มาฟังมาพิจารณา บรรจุอะไรบรรจุธรรมเข้าไปในใจไม่ใช่บรรจุกระดูกบรรจุบรรจุกระดูกเสร็จแล้วเอาไปวางปุ๊บก็จบแล้ว ที่เหลือบรรจุสิ่งหนึ่งที่ต้องบรรจุไว้ในจิตใจเรา คือระลึกถึงคุณคุณท่าน อาจารย์ไม่ต้องไปสวดอะยันโตโพธิยาไม่บรรจุ ธรรมะในใจท่านให้ท่านมีธรรมะ ดำรงตัวให้เหมาะสมแก่การดำรงวงตระกูลรักษาตัว ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนุยาสร้างเวรสร้างภัยกับใดๆคำสั่งสอนของมารดาบิดาให้เจ้าประหยัดมัธยัสถ์ให้เจ้าขยันหมั่นเพียรให้เจ้าเก็บหอมรอมริบ ให้เจ้าอย่าประมาท คำพูดคำนั้นยังก้องอยู่ในหูเรา จำไว้เป็นมรดกที่ใช้แล้วไม่มี หมดสิ้น และไม่มีจน ท่านทำให้ดู แล้วท่านก็จากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้เอาอะไรจากโลกนี้ไป แม้แต่กระดูกอันเป็นที่รักที่สุด อาม่ายังต้องทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้ดู ได้ดูเป็นอนุสรณ์ว่า อาม่าต้องทิ้งมัน เพราะอยู่กัน เกือบแปดสิบปี มันทรมานนั่งอยู่ก็จะแตกเลยไหมเนี่ยกระดูกมันจะปวดแข้งปวดขานี่มันจะจากไปแล้วมันจะไปแล้ว กระดูกหลังที่ทับเส้นทับเส้นมันก็จะไปแล้วมันจะไปมันจะเดินทางก็ยืมมาใช้ของยืมของยืมมันต้องมาส่งเจ้าของมัน เจ้าของมันก็มาโทรแล้วเคาะป๊อกป๊อกป๊อกกระดูกหลังเคาะป๊อกป๊อกกระดูกขาเคาะป๊อกป๊อกกระดูกหัวป๊อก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  ฟันเคาะป๊อกป๊อกป๊อกก็ดึงออกดึงออกดึงออกเป็นอะไร อันนี้แปลว่าของยืมเมื่อยืมมาใช้ต้องส่งคืนเจ้าของเดิมเขา แล้วก่อนที่จะส่งคืนเราได้กำไรอะไรบ้าง กำไรคือฉลาดขึ้นมาบ้างไหมในการที่ได้เขาหรือเป็นทาส เป็นทาสรักทาสชังทาสหวงทาสห่วงทาสอะไรทาสอาวรณ์ หรือทาสรู้ ถ้าทาสรู้เกิดขึ้นมาก็เป็นกำไรถ้าทาสรักทาสหลง ก็เป็นทาสทุกข์ เพราะนั้นอาม่าเป็นครูใหญ่วันนี้พวกเรา ตั้งใจมาทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับอาม่า อาม่าถ้ารู้ว่าลูกหลานมารวมตัวสามัคคีปรองดองหนึ่งเดียวกันก็ดีใจ พอใจที่ลูกหลานได้เห็นอกเห็นใจกันและกัน สิ่งที่จะลงจิตใจของผู้วายชนไม่เท่ากับ ลูกหลาน รักกันสามัคคีกันปลองดองกันไม่ห่างเหินกันมีน้ำใจต่อกันและกัน เมื่อก่อนมีอาม่าเป็นโซ่ทองคล้องใจและให้ผูกพัน แต่ตอนนี้เราไม่มีอาม่าแล้ว ก็เหลือสิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือ ความเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาในใจของท่าน ยังร้อยดวงใจของเราให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ วันนี้เรามาล้อมตัวเป็นนำหนึ่งอันเดียวกันเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านแล้วก็น้อมใจดังนี้ว่ากุศลทั้งมวลที่ข้าพเจ้าทำด้วยกายวาจาจิต น้อมมาที่สถิตที่ดวงใจ แล้วก็ระลึกถึงหน้าท่านไม่ต้องไปสวดไปเสกอะไรทั้งนั้นหลับตาลงแล้วก็นึกถึงหน้าท่าน ใช้ ส่งไลน์พิเศษ ส่งโทรศัพท์พิเศษจากใจถึงใจมีเลขอยู่ หมายเลขคือใจถึงใจ รู้ด้วยใจผู้ตายมีใจผู้อยู่มีใจ ถ้าท่าน ยังระลึกนึกถึงเราเราระลึกนึกถึงท่านส่งใจถึงกัน นี่โทรศัพท์รุ่นเก่าเลยรุ่นแรกๆเลยรุ่น สองพัน กว่าปี เขาส่งกันแบบนี้ส่งใจถึงใจรู้กันด้วยใจ และอนุโมทนาด้วยใจยินดีด้วยใจพอใจด้วยใจ ถ้ารู้แห่งการทำความดีแล้วก็ดีใจปลื้มใจอิ่มใจพอใจเราก็เต็มใจที่จะให้ท่านก็เต็มใจจะรับ แต่ท่านไปเกิดแล้วท่านก็มีกรรมของท่านเอง บุญนั้นก็สะท้อนกลับมาหาผู้ส่งเหมือนเราส่งวัสดุ เงินไปไม่มีคนรับก็ต้องตีกลับมาหาเจ้าของเดิมไม่มีใครขโมยของท่าน กุศลทั้งสิ้นทั้งมวลที่เราทำด้วยกายวาจาใจ อุทิศแล้วแก่มารดาผู้มีพระคุณ แล้วเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ต่างๆทั้งหลายที่มีเวรมีภัยแก่พระเจ้าจงอย่ามีเวรอย่ามีภัยอย่ามีทุกข์กายทุกข์ใจรักษาตัวให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นทั้งมวลเถิดเราน้อมจิตดังนี้แล้วก็เพ่งไปข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่าง แผ่รัศมีออกไปเป็นรังสีแห่งจิต ความเย็นของจิตเมื่อเป็นคลื่นไปสถิตณดวงใจใดดวงใจนั้นก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นเหมือนฝนที่ตกลงสู่ต้นไม้ทำให้ต้นไม้เขียวชอุ่มได้ฉันใดกุศลทั้งสิ้นทั้งหมดนี้มนุษย์อุทิศแล้วแก่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ญาติผู้ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นเมื่อน้อมจิตไปเช่นนี้แล้วเขาอนุโมทนาสาธุ กุศลนั้นก็สำเร็จแก่เขาแต่เขาไปเกิดในภพภูมิ ใดๆแล้ว กุศลจิตนั้นก็จะถึงแก่ญาติของท่านที่ในภพภูมิต่อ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 ไปที่ท่านระลึกถึงเขาไม่ได้ก็ขอญาติทั้งหลาย ในภพภูมิอื่นๆที่ข้าพเจ้าเคยเป็นญาติจงอนุโมทนากุศลและเจตนานี้แล้วด้วยเทอญขอความสวัสดีสิริมงคลชัยจงเกิดมีแก่สรรพสัตว์ต่างๆทั้งหลายทั่วหน้ากันเทอญตั้งใจรับพรยะถาวาริวาหาปุรา ปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิพเมวะสมิจโตสเพปุเรนตุสังสปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง อืม เออ กินหวานเลย